กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
และในส่วนของมาตรการเยียวยานะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา33 เท่านั้นนะครับสำหรับมาตรการเยียวยาโควิด -19 นะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ที่ถูกเลิกจ้างนะครับจ่ายสูงสุดรวมที่ 70,000 บาทนะครับ กลุ่มที่2นะครับกลุ่มที่ลาออกนะครับจ่ายสูงสุดอยู่ที่ 20,250 บาท และกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มที่ว่างงานนะครับจ่ายสูงสุดรวม 27,900 บาทนะครับแล้วก็ประกาศพิเศษฉบับนี้นะครับจะเริ่มใช้วันที่ 1 มีนาคม 2563 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 รวมระยะเวลาก็ประมาณ 2 ปีนะครับมีผลย้อนหลังด้วยนะครับสังเกตว่าจะเริ่มในวันที่ 1 มีนาคม 2563 นะครับสิ้นสุดในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับเมื่อประกาศนี้มีอายุสิ้นสุดลงก็คงจะกลับไปใช้ในเรื่องของอัตราทดแทนในอัตราเดิมนะครับหรือฟังประกาศฉบับต่อไปนะครับจาก ประกันสังคมแล้วกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร นะครับในภายภาคหน้าหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละเงื่อนไข นะครับมี คนที่จะได้รับเงินเนี่ยในแต่ละส่วนไม่ว่าจะเป็น 70,000 20,250 27,900 บาทนะครับมีใครเข้าเงื่อนไขอะไรบ้างมาดูกันครับ สำหรับกรณีที่1นะครับเป็นบุคคลที่ถูกเลิกจ้างนะครับจะได้รับเงินค่าชดเชยสูงสุดนะครับหรือค่าเยียวยาสูงสุดรวมที่ 70,000 บาทนะครับหมายความว่าอย่างไรนะครับมาดูเงื่อนไขกัน สำหรับเงื่อนไขเนี่ยต้องโดนเลิกจ้างนะครับหรือตกงานเพราะบริษัทปิดตัวถาวร ไม่สามารถกลับมาดำเนินการได้อีกต่อไปแม้จะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วหมายถึงเราเป็นลูกจ้าง ที่โดนเลิกจ้างบริษัทปิดบริษัทไม่มีนโยบายกลับมาทำงานถึงแม้โรค เชื้อโรคโควิด -19 เนี่ยจะหายไปทุกอย่างกลับมาดำเนินการปกติแล้วบริษัทของเราก็ไม่สามารถกลับมาเปิดตัวได้อีกนะครับซึ่งในกรณีนี้คุณจะต้องหางานใหม่หาบริษัทใหม่อยู่เท่านั้นนะครับ มาดูเงื่อนไขกันครับสำหรับวิธีการหานะครับในเรื่องของค่าจ้างรายวันนะครับเพื่อที่จะได้คำนวณเงินถูกนะครับจะได้รู้ว่าเงิน 70,000 เนี่ยมาจากไหนนะครับก็คือผมจะคิดจากอัตราเงินเดือนสูงสุดนะครับที่ประกันสังคมกำหนดไว้คือ 15,000 บาทนะครับหารด้วย30 30 คืออะไรคือวันทำงานนะครับก็จะเท่ากับ500 บาทนะครับเป็นค่าจ้างรายวันนะครับที่พนักงานเราได้รับ
Okay.
ส่วนวิธีการคำนวณนะครับทำยังไงบ้าง เอา500 บาทก็คือค่าจ้างรายวันนะครับคูณด้วย 70% 70% มาจากไหนมาจากประกาศนะครับของ กฎใหม่นะครับที่ออกมาเฉพาะช่วงโควิด -19 ระบาดนี่แหละครับเขาจะจ่ายอยู่ที่ 70% สำหรับกรณีถูกเลิกจ้างนะครับดังนั้นเนี่ย500นะครับคูณด้วย 70% นะครับก็คือจะเท่ากับ350 บาทนะครับ ต่อไปครับผมนำ350 บาทคูณด้วย200นะครับ200มาจากไหน200คือจำนวนวันนะครับที่ประกาศเขากำหนดให้จ่ายสูงสุดนะครับก็คือว่าในกรณีถูกเลิกจ้างเนี่ยจะได้รับเงินชดเชยหรือว่าเงินเยียวยาสูงสุดอยู่ที่200 วันนะครับดังนั้นนะครับตัวเลขที่จะได้ก็คือ ค่าแรงนะครับเฉลี่ยที่ 70% นะครับก็คือ350นะครับ คูณด้วย200 วันจำนวนวันที่จ่ายสูงสุดจะเป็นเงินเท่ากับ 70,000 บาทนะครับโดยมีเงื่อนไขดังนี้คือตัวเลขที่ผมใช้อ้างอิงเป็นฐานสูงสุดนะครับอยู่ที่ 15,000 บาทหากท่านมีเงินรายได้นะครับหรือเงินเดือนนะครับตามอัตราของท่านเนี่ยก็จะแปรผกผันไปตามค่าจ้างของแต่ละบุคคลและที่สำคัญ เมื่อท่านรับเงินเยียวยาไปกี่วันก็แล้วแต่หากท่านได้มีการทำงานใหม่หรือมีการส่งประกันสังคมใหม่เข้ามาอีกรอบมีนายจ้างใหม่เงินตัวนี้น่าจะหยุดจ่ายนะครับคิดว่าน่าจะหยุดจ่ายในทันทีนะครับสมมติว่าเรารับไป100วันแล้วนะครับแล้วเราได้งานปุ๊บเนี่ยเราก็ไปทำงานรับเงินเดือนใหม่จากนายจ้างใหม่จากบริษัทใหม่นะครับก็จะหยุดจ่ายเงินตัวนี้ไปนะครับนี่คือกรณีที่1นะครับไปกรณีที่2ต่อครับ สำหรับกรณีที่2นะครับเป็นการลาออกเองนะครับหรือหมดสัญญาจ้างจะรับอยู่ที่ 20,250 บาทนะครับมาดูเงื่อนไขกันคืออะไรนะครับ เงื่อนไขสำหรับข้อ2คือการลาออกเองเนี่ยหมายถึงบริษัทเนี่ยยังเปิดทำการปกติและไม่ได้มีนโยบายเลิกจ้างท่านแต่พนักงานเนี่ยลาออกเอง หรือหมดสัญญาจ้างตามกำหนดนะครับสัญญาจ้างที่มีระยะเวลาแน่นอนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นได้2กรณีก็คือว่าคุณลาออกเองหรือไม่ก็คุณหมดสัญญาจ้างกับบริษัทในช่วงนี้พอดีนะครับดังนั้นเนี่ย สำหรับในส่วนของข้อ2เนี่ยจะได้รับ 20,250 บาทคิดยังไงนะครับมาดูกัน สำหรับวิธีการหาค่าจ้างรายวันนะครับก็คล้ายๆกับกรณีที่1ก็คือผมจะคิดจากฐานเงินเดือนสูงสุดอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับหารด้วย 30 ก็คือจำนวนวันทำงานนะครับจะเท่ากับค่าจ้าง500 บาทต่อ วันนะครับ วิธีการคำนวณก็คือ500 บาทนะครับต่อวันคูณด้วย 45 นะครับตามประกาศของ กฎกระทรวงนะครับที่เกี่ยวกับการเยียวยาในกรณีลาออกเองหรือหมดสัญญาจ้างจะเท่ากับ 45% นะครับอยู่ที่ 225 บาท หมายถึงเอา 500 คูณด้วย 45% จะได้ค่าอยู่ที่ 225 นะครับ จากนั้นนำ 225 คูณด้วย 90 90 คืออะไร คือจำนวนวันที่เจ้าจะจ่ายให้สูงสุดในกรณีลาออกเองหรือหมดสัญญาจ้างนะครับ ดังนั้น 225 คูณ 90 จะเท่ากับ 20,250 บาท หรือเฉลี่ยให้แล้วตกอยู่ที่เดือนละ 6,750 บาท จ่าย 3 เดือนนะครับ โดยเงื่อนไขก็คือผมอ้างอิงจากจำนวนเงินเดือนสูงสุดนะครับ
Okay.
แต่ถ้าท่านมีฐานเงินเดือนแตกต่างกันไป ก็จะมีการแปรผกผันตามรายได้ของแต่ละบุคคล อันนี้ก็เหมือนกันครับ หากท่านกลับมาทำงานหรือได้ที่ทำงานใหม่แล้ว รับไปกี่เดือนก็แล้วแต่ก็จะหยุดจ่ายทันที เพื่อจะได้รับเงินเดือนกับนายจ้างใหม่หรือบริษัทใหม่ครับ สำหรับในกรณีที่3นะครับว่างงานเพราะโดนสั่งปิดนะครับจะได้รับค่าเยียวยาสูงสุดรวมแล้วอยู่ที่ 27,900 บาทนะครับสำหรับในเรื่องของการเยียวยาในกรณีนี้นะครับว่างงานเพราะโดนสั่งปิดมีเงื่อนไขหรือความหมายว่าอะไรนะครับมาดูกันนะครับสำหรับเงื่อนไขในข้อนี้ก็คือผู้ประกันตนนะครับจะต้องหยุดงานหรือโดนสั่งให้หยุดงานหรือต้องกักกันตัวนะครับเพราะว่ามีความเสี่ยงใกล้ชิดกับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 หรือว่าได้รับการยืนยันว่าผู้ประกันตนเองมีความเสี่ยงจำเป็นจะต้องหยุดงานไปนะครับหรืออีกหนึ่งอย่างก็คือ บริษัทโดนรัฐสั่งปิดนะครับเพื่อ หยุดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ซึ่ง บริษัทอาจอยู่ในธุรกิจที่ มีความเสี่ยงก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคเช่นสถานบันเทิงนะครับ ร้านอาหารที่เป็นแนวบุฟเฟ่หรือว่าในส่วนของร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแต่บริษัทจะไม่ได้ปิดตัวลงนะครับเมื่อเหตุการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับก็จะกลับเข้ามาเปิดร้านค้าหรือเปิดดำเนินการตามปกตินะครับเมื่อโรคหรือว่าเชื้อโรคได้ หมดไปจากประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันนะครับสำหรับในเรื่องของวิธีการหาค่าจ้างรายวันนะครับใช้สูตรเดิมก็คือ เงินเดือน 15,000 บาทนะครับหารด้วยจำนวนวันทำงานนะครับก็คือ30 วันนะครับจะได้ค่าจ้างรายวันอยู่ที่500 บาทนะครับ วิธีการคำนวณก็คือ เอา500นะครับคูณด้วย 62% 62% มาจากไหนเหมือนเดิมครับมาจากประกาศนะครับของกระทรวงนะครับว่าหากคนว่างงานเพราะกรณีโดนกักตัวหรือบริษัทปิดนะฮะชั่วคราวเพราะคำสั่งของรัฐบาลเนี่ยจะได้ค่าชดเชยอยู่ที่ 62% ของค่าจ้างรายวันดังนั้นก็คือเอาค่าจ้างรายวัน500คูณด้วย 62% จะได้ค่าจ้างอยู่ที่ 310 บาทนะครับ ดังนั้น 310 บาทคูณ 90 นะครับ 90 คือจำนวนวันที่เขาจ่ายให้สูงสุดนะครับ จะเท่ากับ 310 บาทคูณ 90 วันนะครับ จะได้เป็นเงินทั้งสิ้น 27,900 บาทนะครับ หรือเฉลี่ยให้อยู่ที่ 9,300 บาทนะครับ จ่าย 3 เดือนก็คือ 90 หาร 3 เดือนออกมานะครับ จะตกเดือนละ 9,300 บาท นี่คือนโยบายการเยียวยาทั้งหมดนะครับ จาก ประกันสังคมสำหรับผู้มีมาตรานะครับ ประกันสังคมตามมาตรา 33 ลูกจ้างประจำที่มีนายจ้างโดนหักนะครับ 5% จากฐานเงินเดือนในทุกๆเดือนนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา 33 นะครับ อยู่ในภาวะไหนนะครับ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้ หรือว่าท่านใดฟังแล้วนะครับสำหรับ มาตรา 33 เนี่ยคิดว่านโยบายการเยียวยาเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรอยากเสนอนะครับ ให้มีมาตรการที่ครอบคลุมมากกว่านี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ตามคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับ ในคลิปนี้ผมจะได้นำข้อมูลดีๆนะครับ มาตอบหรือมานำเสนอกับทุกท่านในครั้งหน้าสำหรับในคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ